มันจะนิ่มกว่าเก่านะ
นิ่งกว่าเก่า
ใช่ มันจะนิ่งกว่า มันนิ่งกว่าเก่า
พวงมาลัยตรงไหม
ใช่
smooth กว่าเดิมไหม
ครับ
ดีไหมลูกค้า
ดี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 
มาจากไหนครับเนี่ย
ผมมาจากบางปูครับสมุทรปราการ
อ๋อ
ดูใน TikTok แล้ว วันนี้มาสัมผัสด้วยตัวเองโอ้สุดยอดเยี่ยมเยี่ยม
นะ ตั้งเหมือนที่อื่นปะ
ไม่เหมือน
ความละเอียดเป็นไง
ที่นี่ละเอียดกว่า
ละเอียดมากไหม
เช็คช่วงล่างให้เราด้วย แล้วก็ อันไหนเสียก็แจ้งเรา แต่ที่อื่นเขา
ระวังรถนะฮะ
ตั้งศูนย์เขาก็ เอาขึ้นตั้งศูนย์เลยเขาไม่ทำแบบนี้
แล้วตอนตั้งละเอียดไหม
ละเอียดมาก
ไม่เสร็จสักทีใช่ไหม
<laughs> แต่ที่อื่นเอาแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
ปรับแล้วปรับอีกเนาะ ลูกค้าไปเลยครับสองยูเทิร์นเลยสะพานลอยนี้ไปอีกนะ
ครับ
อันนี้ผู้ใช้งานจริงนะครับ ผู้มาตั้งจริง ๆ นะครับ แล้วพวงมาลัยตรงไหม
ครับ
นิ่งไหม
นิ่งกว่า
ถ้าดีไงขอนิ้วโป้งหน่อยครับ
นิ้วโป้เยี่ยมมาก
โอเคครับ นั่นแหละครับ ออกนะครับ มาได้ห้ามรีบ ถ้ารีบไม่ต้องมาครับ เรียกไปก่อน สวัสดีครับ